บิเดีย บิเดีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บิเดียเห็นไหมนั่นดอกเอ่อซากุระ นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ เดินมาเห็นดอกซากุระ เดี๋ยวเราก็ข้ามได้ใกล้เกิน ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ นี่ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปดูดอกซากุระนี่ บ้านเรามีดอกซากุระด้วย นึกว่าประเทศญี่ปุ่น ใกล้ อู้สวยมากเลยพี่เดียเห็นไหมลูก เห็นหรือเปล่าน่ะ ดอกมันกำลังร่วงเนี่ย นี่ค่ะ ดอกซากุระบ้านเราก็มีนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นเลยนะคะนี่ ไหนไปดูใกล้ๆซิมันเป็นยังไง ตรงนี้มีสามต้นนะคะ เดินไปอีกก็จะมีอีกค่ะ นี่ วันนี้เราพาคุณลุงคุณป้ามาดูดอกซากุระนะคะ สวยมากเลยหอมด้วยนะคะ เออ นี่ เห็นไหม <laughs> บิเดียไม่ดูเลยค่ะ นี่ต้นกุหลาบนะคะเนี่ยกุหลาบ ใกล้จะขึ้นละ เดี๋ยวอีกสักพักดอกนี่ออกมาสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาคุณลุงคุณป้ามาดูนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นอีก มีอีก ฮะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งชิงช้าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าเราไปไอ้นี่ก่อน เห็นเปล่า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูพาคุณลุงคุณป้าไปดูสีต้นโน้นสวยกว่านี้อีก นี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สวนดอกซากุระบ้านเรานะคะ สวยมากเลยค่ะ หอมมากเลย อืม ตอนนี้เขากำลังพากันเอาเอ่อฝุ่นนะคะ เอาปุ๋ยนะคะ ใส่ ต้นไม้อยู่นะคะ นี่บิเดียเห็นไหมลูก สวยไหม เห็นคุณลุงไหมคุณลุงกำลังทำงานอยู่ เอาไอเนี่ยค่ะ เอาปุ๋ยใส่ใบไม้เหม็นมากเลย <laughs> เห็นไหมลูกสวยไหมซากุระสวยหรือเปล่า นี่ ซากุระเนเธอร์แลนด์นะคะนี่ นี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ไปดูใต้ต้นไม้สิอุ้ยผึ้งเต็มเลย มีผึ้งด้วย อุ้ยมีเครื่องบินด้วย นี่ สวยมากเลยค่ะ บิเดียเห็นไหมลูก นี่ ว้าว ไป เดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้ากันเนาะโอ้โมย ฮะคุณบิเดียอกโมย เอ้าดูคุณลุงทำงานเหรอลูก ไปช่วยไหม ย่า ช่วยไหม ไปช่วยคุณลุงทำงานไหม อืม <laughs> ช่วยคุณลุงทำงานไหมคะ ไปะเดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้ากันเนาะ นี่ค่ะ ถึงแล้วสวน เด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะน่าบิเดียดีใจแล้ว จะได้จะได้นั่งชิงช้าใช่ไหม นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ มันมีหลายสวนค่ะที่แถวบ้านค่ะ แต่ว่าสวนนี้ก็ ใหญ่ดีนะคะ ไม่มีคนเลยบิเดีย อ่าไม่มีคน ห้ามหมาเข้าไปนะเนี่ย เดี๋ยวให้เราโชว์คุณลุงคุณป้าก่อนสวน นี่จะอยู่หลังอพาร์ตเมนต์นะคะ บรรยากาศในสวน สวนเด็กเล่น โอ้บิเดียดีใจอ้าเปล่า ไม่มีใครเลยบิเดีย <laughs> นี่ค่ะก็จะมี ของเล่นนะคะ ให้เด็กๆเล่นเยอะแยะเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างใน มีร้านตัดผมด้วยนะคะ ตอนนี้มันเช้าค่ะ ประมาณกี่โมงออกมากันบิเดียฮะ ประมาณ สิบ โมงเนี่ยค่ะ พากันเดินเล่นค่ะออกมา นี่ใบไม้ก็ยังไม่มี นู่นบิเดียไปนั่งตรงโน้น ฮะ อ่าฮะ ดีใจไหม จะได้นั่งชิงช้าแล้ว นี่มีทรายด้วยนะคะ นี่ มีถาดทรายด้วย ถาดทรายให้ให้เด็กๆ <laughs> นี่ค่ะ ไม่มีใครเลยบิเดีย วี ไอ พี มากเลย บิเดียยังเล่นของพวกนี้ไม่ได้ค่ะ ได้แต่อันนี้ นี่ ไปนั่งชิงช้ากันนะคะ นี่ นี่นะคะในสวน เนี่ยค่ะร้านตัดผมเนี่ย ประตูเสียสีม่วงๆเนี่ยค่ะ อู้ยบนฟ้าอะไรนะ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะคะ แถวบ้านอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ ไป โอ้ยนู่น ต้นไม้ยังไม่มีใบไม้ออกมาเลยเนาะบิเดีย เนี่ย บิเดียนั่งอันนี้ <laughs> ให้น้องบิเดียนั่งอันนี้ได้ค่ะ ไม่อันตรายเนาะ อ่า เดี๋ยว เอาบิเดียไปใส่ตะกร้าก่อน
B B B.
บิเดีย สนุกหรือเปล่า <laughs> เพื่อนนะ สนุกไหมลูกเฮ้ เฮ้ เอา ฮู้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีก ไหน ยูปี้ ฮึบ เป็นไงอาบิเดียชอบมากเลยใช่ไหม วู้ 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 เนี่ยค่ะกิฟก็พาน้องบิเดีย กิฟก็พาน้องบิเดียมาเล่นเกือบทุกวันเนี่ยค่ะตรงเนี้ยเฮ้ย ไม่มีเพื่อนเลยวันเนี้ยเงียบมากเลย <laughs> ป๋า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  อะไรลูกนกเหรอนกอยู่ไหน โอ้ย นกอยู่ตรงไหนลูก เงียบจังเลยวิเดียเนาะไม่มีใครเลย <laughs> น่าแขก วี ไอ พี อะไรลูก อะไรคะ ไหนไม่มีอะไรเลยนี่ มีแต่เนี่ยที่เล่นเนี่ยท่อเนี่ย ไว้มุด อ้า เย้ พี่ เออหนูก็จับสิลูกนกโอ้เยอะแยะเลยลูก ป่ะ หนาวด้วยนะคะวันนี้หกองศานะคะอากาศ ไปไหน เฮ้ย เอ้ยฟันไหมฟันทำไมไม่เท่ากัน <laughs> ทำไมฟันไม่เท่ากัน <laughs> ป๋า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 ไปทำงานลูก อืม ป๋าป๋าไปทำงานค่ะ โอ้ Vorsichtig ฮะ เป็นไงสนุกไหมคุณน่ะนกอะเต็มเลยพี่เดียเห็นไหม โอ้ วันน่ะ <laughs> เล่นนี่ไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะเนี่ย <laughs> ยูปี้ โอ้อยากนั่งด้วยจังเลย ป๋าป๋าป๋า วู้ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเอาแขนไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับใหม่จับใหม่ โอ๊ย มันจะล่วง เดี๋ยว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 หยุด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  หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าทำแบบนี้ หนูเอาอันนี้ก่อนหนูเอามือมาฝั่งนี้สิลูก จับตรงนี้ค่ะจับตรงนี้เออ นี่จับตรงนี้ลูก อย่างนี้เอออย่างนั้นจับ เขาให้จับตรงนี้อันนี้เอออย่างนั้นแหละ เอาใหม่เอาใหม่ ว้าวว้าว ยูปี้ เพื่อนนะ ชอบ โอ้ย เอา bye bye เลย bye bye คุณลุงคุณป้าก่อนแล้วเร็ว เดี๋ยวน้องบิเดียขอเล่นชิงช้าก่อนนะคะ เอา bye bye ก่อน